ปิดท้ายช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากค่ะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ คืนความสุขให้ประชาชนด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยโรงรับจำนำของรัฐ ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนมิถุนายน เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายช่วงก่อนเปิดภาคเรียน ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนใหม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ต่างมีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงมีแนวโน้มที่จะใช้บริการโรงรับจำนำมากขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนรองรับในยามที่รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังและเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองรัฐบาลจึงมีนโยบายคืนความสุขด้วยการตรึงอัตราดอกเบี้ยโรงรับจำนำในสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ทั้ง 34 แห่งทั่วประเทศทั้งนี้ในพระราชบัญญัติโรงรับจำนำพุทธศักราช 2505 ได้กำหนดดอกเบี้ยจำนำเงินต้นไม่เกิน 2,000 บาทจะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อเดือนและเงินต้นที่เกิน 2,000 บาทขึ้นไปคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อเดือนในขณะที่อัตราดอกเบี้ยของสถานธนานุเคราะห์หรือโรงรับจำนำของรัฐที่มีการปรับลดลงนั้นถือว่าต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดโดยเงินต้นที่ต่ำกว่า 5,000 บาทจะคิดอัตราดอกเบี้ย 25 สตางค์ต่อเดือนเงินต้น 5,000 ถึง 10,000 บาทคิดดอกเบี้ย 75 สตางค์ต่อเดือนเงินต้น 11,000 บาทถึง 20,000 บาทดอกเบี้ย 1 บาทต่อเดือนและ 20,000 บาทขึ้นไปคิดดอกเบี้ย 1.25 บาทต่อเดือน
ตอนนี้เนื่องจากมีนโยบายคืนความสุขให้ประชาชนด้วยก็เลยลดลงมาต่ำเป็นพิเศษนะครับ ต่ำสุดเลยไม่มีต่ำกว่าสลึงแล้วครับ
การให้บริการอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.25 ต่อเดือนหรือร้อยละ 3 ต่อปีนั้นถือเป็นการให้บริการลูกค้าด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าดอกเบี้ยต้นทุนอยู่ที่ร้อยละ 4-5 ต่อปีซึ่งดอกเบี้ยตามอัตรานี้เป็นการลดภาระให้ผู้ปกครองมาตั้งแต่ปี 2556 ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลชุดปัจจุบันเพื่อคืนความสุขให้ประชาชนซึ่งจะขยายการให้บริการไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2558 ทั้งนี้คาดว่าในช่วงเปิดภาคเรียนนี้จะมีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นร้อยละ 10 จากปีก่อน
ก็ดีนะ เออดอกเบี้ยถูกหน่อยเพราะว่าถ้าไปลงจีนนะ เขาก็จะคิดแพงมากเลย
ต่างกว่ากันเยอะไหมคะดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเหรอเยอะ ที่นู่นนะจำนำประมาณ20,000คิดดอกหลายตังค์อะ500กว่าบาทได้ไหม
แต่ที่เนี่ยคะ
ที่นี่ก็คิดไม่กี่ร้อยครึ่งหนึ่ง
เราชอบที่ว่าเราสามารถที่จะส่งเงินได้ สามารถที่จะว่าถ่ายคืนได้ เงินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ามากไปพี่ก็ไม่ไหวค่ะ
สำหรับการให้บริการในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2557 ถึงเดือนมีนาคม 2558 พบว่ามีผู้ใช้บริการสถานธนานุเคราะห์แล้ว 600,000 ราย มียอดรับจำนำกว่า 9,000 ล้านบาท โดยทรัพย์สินที่นำมาจำนำส่วนใหญ่ยังคงเป็นทองรูปพรรณซึ่งมีมากถึง90%รองลงมาคือทองเคเหรียญพระทองคำแบบไม่หุ้มเลี่ยม นาค และอัญมณี สำนักงานธนานุเคราะห์ยังมีการประเมินสถานการณ์ด้วยว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่มีประชาชนเข้ามาใช้บริการมากที่สุดทำให้ขณะนี้มีการสำรองวงเงินสภาพคล่องเพิ่มขึ้นอีก500ล้านบาทต่อเดือนจากเดิมที่สำรองไว้300ล้านบาทต่อเดือนเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้บริการของประชาชน